อูมามิครับผมครับ สุดยอด สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ครัวลุงชัยครับผมครับ วันนี้จะมาทำอีกหนึ่งเมนูแล้วครับผมครับ วันนี้ครัวลุงชัยจะมาทำเมนูหมี่เหลืองผัดซีอิ๊วครับผมครับ เดี๋ยวเราจะผัดกับต้นอ่อนของผักกวางตุ้งครับผมครับ นี่ครับ คือต้นอ่อนของผักกวางตุ้ง หรือว่าถ้าภาษาสงขลาบ้านผมก็เรียกผักสายสิญจน์ครับผมครับ เดี๋ยวเราจะมาหั่นนะครับ แบ่งครึ่งพอเดี๋ยวก็มาผัดกับหมี่เหลืองครับผม นี่วันนี้ผัดหมี่เหลืองผมจะใส่ปลาหมึกครับผม ใส่ปลาหมึกมาใส่แล้วก็ใส่ลูกชิ้นปลาด้วยครับผมครับ คือว่าอันดับแรกนะครับ เราจะเอาหมึกเนี่ยครับมาผัดก่อน ผัดให้น้ำมันออกก่อนนะครับผม เพราะในหมึกมันจะมีน้ำมาก เดี๋ยวเราผัดหมึกก่อนครับผมครับ ถ้าตั้งไฟตอนนี้ร้อนแล้ว เราใส่หมึกเลยครับผมครับ ใส่หมึกลงไปผัดให้แห้งก่อนนะครับนะ นี่ครับ ตอนนี้เราไม่ต้องใส่น้ำมันก่อนนะครับนะ ตอนนี้เราผัดให้น้ำที่อยู่ในหมึกออกก่อนนะครับผมครับ นะครับ ทีนี้เราผัดหมึกเสร็จแล้ว เราจะมาผัดลูกชิ้นต่อเลยครับผมครับ ตอนนี้น้ำมันร้อนแล้ว เราผัดลูกชิ้นก่อน
คือเราผัดเมื่อกี้เราผัดพร้อมลูกชิ้นได้เลยครับผมครับ
เราผัดหมึกกับผัดลูกชิ้นได้ที่แล้ว เราก็ใส่เส้นผัดเลยครับผมครับ ทีนี้เรามาปรุงครับผม ใส่น้ำมันหอยครับผมครับ แล้วก็ใส่ผงอูมามิ และน้ำตาลทรายครับผมครับ แล้วก็น้ำปลาครับผม ก็ที่ขาดไม่ได้ก็ซีอิ๊วดำครับผม ใส่ไม่ต้องมาก นิดเดียว เมื่อเราใส่เครื่องปรุงแล้วเราก็ผัดครับทีนี้ ผัดให้มันเข้ากันเลย เมื่อเราผัด เราปรุงเสร็จแล้วเราชิมรสชาติเลยครับ โอเคไหม อูมามิแล้วครับผมครับ เดี๋ยวเราใส่ผักเลยครับผมครับ พอเราปรุงเรียบร้อย เราจะใส่ผักกวางตุ้งเลยครับผมครับ นี่คือต้นอ่อนของผักกวางตุ้งครับผม ใส่ไปเลย นี่ครับ ก็เสร็จเรียบร้อยครับผมครับ สำหรับหมี่เหลืองผัดซีอิ๊วครับผม แล้วครับ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยครับผมครับ สำหรับหมี่เหลืองผัดซีอิ๊ว นี่เรามาชิมกันเลยว่ารสชาติจะอร่อยเด็ดสักขนาดไหน ชาติน้ำลายย้อยพี่น้องนะ นี่ครับผม ชิมกันเลยครับผม อูมามิครับผมครับ สุดยอด เส้นหมี่เหลืองนี่มันหวานในตัวอยู่แล้ว ถึงเราใส่น้ำผึ้งไปแล้ว มันยังไม่หวานมากครับ พอดีพอดีเลย อร่อยครับผม เอาครับผมครับ ขอบคุณมากสำหรับคลิปนี้ ฝากกดติดตามครับผม กดไลค์กดแชร์ ช่องครัวลุงชัยครับผมครับ ใน Facebook และก็ YouTube ด้วย ขอบคุณครับ